โปรดอ่านคำเตือนและใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม For of Fun
Today
Ranking ได
เย้
้วันนี้เนี่ยเรากลับมากับรูปแบบใหม่
ที่สนุกสนานและมีคนส่งตังมาอีกแล้ว
คุณพักพลน่ารักมากส่งมาทั้งหมด300
ครับ
กว่าบาท
โอ้โห
โอ้น่ารักมากเขาบอกว่าอยากได้10อันดับคลิป10อันดับเขาเรียกว่าซ้อน10อันดับไปอีกนะ
โอ้โหยังไง
10 อันดับที่ดีที่สุดของช่อง For Fun ปอลอคิดถึงมุกเพราะเขาคืออันฟินอกกับยังก่อน
ครับ โอ้โห
ช่วยจัดแบบนี้แบบคือเรือให้หน่อย
ครับผม
คือเรือคืออะไร
ยิ่งใหญ่ที่สุด
ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็ปอรอมีข้างล่างด้วยเขาบอกว่าผมว่ายากนะทุกคลิปเนี่ยมันสนุกทุกคลิปเลยนี่นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป
โอ้โห อันดับที่10ครับเป็นคลิป10อันดับฉากไอ้มดแดงบุกรังไรเดอร์
ผมบอกเลยว่า10อันดับอันนี้เนี่ยค่อนข้างจะชื่อฮามากเพราะว่าไอ้มดแดงเนี่ยบุกรังไรเดอร์นี่คืออะไร
ครับผม มันต้องบุกรังปีศาจดิ
คิดอะไรไม่ออกแล้ว
ครับผม
กลัวคลิปมันจะขายไม่ได้ไอ้มดแดงบุกรังไรเดอร์ก็คือไรเดอร์บุกรังปีศาจแหละแต่ว่าคลิปนี้ก็น้อยมาก
อ๋อ ครับผม ใช่
ไม่ค่อยมีคนดูเลย
ยังไม่ถึงหลักแสนเลยแต่ว่าคุณภาพคลิปผมว่ามันฮาดีนะ
ฮาเหรอฮาตรงไหนวะ
แค่ตอนแรกเนี่ยก็ฮาแล้วมีรีไว้เนี่ย
รีไวท์เนี่ยคนยังไม่ค่อยดูเลยเอาจริงเขามาดูคิงดัก
เฮ้ย อ๋อ
แต่ว่าไรเดอร์เอ็กเนี่ยต้องไปหาคิงดักแล้ว
กูเจอมาแล้วคิงดัก
ฉันรู้ว่าแกต้องมาที่นี่แน่ไอสัตว์นรกฉันจะย้ายไปเมืองใหม่กูจะกลายเป็นตัวเล็กบอกให้เอาละจางหายไปฟิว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 
เฮ้ยมันหายไปเลยวะ
เฮ้ยเราไม่รู้เลยมันหายไปไหนเนี่ย
ยังไง
แย่แล้วมันย้ายไปอยู่เมืองใหม่แน่มหาชัยเพราะที่นั่นเนี่ยปลาเค็มถูกมากเลย
ใช่เพราะเขาตากแต่ปลาเค็มโอ้
บรักไอเจอจักรพรรดิไคซิสเนี่ย
ครับผม
พูดกันไปกันมาเนี่ยนึกว่าอินุอิพูดกับคิบะมาทำไมแบ็คฮะมินิมิโคทาโร่
ทำไมนายคิดจะตายล่ะ ทั้งที่เป็นจักรพรรดิดีแล้วแท้ๆนายจะได้อยู่เป็นอมตะยังไง
ไม่ ฉันเนี่ยจะใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ <laughs> วนไปเรื่อยแล้วที่ระดับที่ชื่อคลิปกวนตีนที่สุดแล้วกัน
อันดับที่9ครับ10อันดับวิบากกรรมของอุลตร้าแมนเลโอนั่นเอง
ผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนเรโอเนี่ยตอนแรกนะผมคิดว่าเรโอเนี่ยคนเนี่ยคงจะดูน้อยมากเพราะว่าเรโอเนี่ยมันเฉพาะกลุ่มมากเพราะว่าต้องเป็นคนรุ่นแก่ๆหน่อยเพราะว่ามันมานานแล้วนะ
ใช่ครับ ครับผม
แต่ว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าวิบากกรรมอุลตร้าแมนเรโอเนี่ยคนจะดูถึงหลักแสนหลัก900,000เลยเกือบล้านน่ะ
เพราะมึงเอาอุลตร้าแมนเลโอมาขยี้ไง
ขยี้อะไรมันเป็นวิบากกรรมของเขาเขาต้องฝึกวิชาเขาทั้งโดนแส้ตีรถไล่ชนแล้วก็ไม้เท้าตีปากขนาดจะลาออกก็ลาออกไม่ได้นะ
เอายังไงโอ้โห โอ้โห
ตบปากเกณฑ์เหลือเกิน แต่ว่ามีไม้เท้าอยู่ก็เลยเอาไม้เท้ามาฟาดปากแทน ฟาดแล้วบอกว่าจงโง่
ทรมานจะตาย
แม่งเป็นวิบากกรรมจริงว่ะ
ขนาดเซเว่นตายนึกว่าดีใจนะ
ยังไงฮะ
ไอสัตว์มาหลอกหลอนในฝันอีกโอ้แย่เลย
โอ้โห ถึงกับนอนฝันละเมอเหงื่อแตกและเขาก็ติดปากคุณมอสเนี่ยมึงเอาฉากที่โมโรโมชิดันด่าว่าไอ้โง่มาไงเขาก็เลยชอบ
แล้ว ไม่มันโง่จริงไง
อ๋อล่ะ
มันโง่
อันดับที่8ครับ10อันดับการโจมตีสุดโหดของอุลตร้าแมนนั่นเอง
ผมบอกเลยว่าสำหรับการโจมตีสุดโหดของอุลตร้าแมนเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าทำให้เรารู้เลยว่าอุลตร้าแมนแม่งฆ่าสัตว์ประหลาดได้โหดร้ายมาก
ครับ โอ้โหส่วนใหญ่จะเป็นอุลตร้าแมนยุคโชวะนะที่เรามาในคลิป
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นอุลตร้าแมนทาโร่บ้างอุลตร้าแมนเอดบ้างและแจ็คนี่แม่งโหดมากแม่งทีมสัตว์ประหลาดขนาดสัตว์ประหลาดแขนขาดเสองข้าง
โอ้โหครับ ครับ ใช่ เออยังไงคุณมอส
มายังถีบหัวขาดเลยแล้วเรโอเนี่ยดึงไส้ดึงตาทะลุออกมาเนี่ยโอ้โหโหดร้ายมากผมได้รับไม่ได้นะ
โอ้โห อ่ะ โอ้โห เออครับ
อุลตร้าแมนหรือว่าฆาตกร
เจอ
ผมนึกว่าอยู่ในเลดแมนหรือเปล่าแต่คุณใจเนี่ยไดเลด
โอ้โห มึงก็โยงไปอย่างเงี้ยแหละ ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกับอุลตร้าแมนเลยสัตว์ อันดับที่7ครับ10อันดับฉากลาก่อนของขบวนการเซนไตนั่นเอง
ผมบอกเลยว่าฉากลาก่อนของขบวนการเซนไตเนี่ยเป็นการใช้คำพูดที่มันซ้ำซากน่าเบื่อจำเจมากๆเลย
เอ้าชื่อคลิปมึงก็บอกอยู่ว่าลาก่อนเนี่ยคุณมอส
ไอสัตว์ไม่ว่าจะพูดอะไรเนี่ยก็ลาก่อนหมดไอ้เหี้ยฉากตายที่ว่าซึ้งนะ
เออ
ลาก่อน <laughs> ลาก่อนตายแล้วแต่ว่าเกคิได้มารับไว้
พี่เป็นไรพี่
น้องอย่า
พี่ต้องลาก่อนแล้วพี่ลาก่อนพี่
ไม่
ลาก่อน
โอ้โหอะ
พี่ลาก่อน พี่ลาก่อน
เดี๋ยวก่อน
ลาก่อน
หยุดพูดก่อน
อะไรอ่ะ
น้องมึงแปรงฟันบ้างก็ดี ลาก่อน
พี่
ไม่ฉันอยากจะพูดคำว่าลาก่อนบ้าง
เออ
<laughs> คือมึงจะไปไหน
จบแล้วไงมันต้อง
มันไม่ฮามันซ้ำซากคนดูเขารำคาญหรือเปล่าคลิปนี้
โอ้โหไม่รำคาญ
ลาก่อนเซนไตเขาอยากจะดูแบบฉากซึ้งๆ
โอ้
ไอสัตว์ไม่ใช่ว่ามาดูฉากที่มึงพูดคำว่าลาก่อนแล้วในเรื่องไม่ได้พูดด้วยนะ
เออ
ในเรื่องเขาบอกว่าช่วยกูด้วยแล้วโฟเนี่ยทรมานจะตายแล้วบอกลาก่อนลาก่อนเฮียอะไรก็ไม่รู้อย่างแบทเทิลโคแซกเลยอีชิอา
อ๋อ เอาละ แล้ว เออยังไง
ลาก่อนไอสัตว์เยี่ยวรถศพด้วยฉากตายเฮียไม่ใช่ฉากจากเราฉากตาย
เออ เป็นการเอาฉากตายในมารีแล้วก็เปลี่ยนชื่อคลิปใหม่แค่นั้นเองอันดับที่6ครับ10อันดับฉากน่ากลัวของอุลตร้าแมนนั่นเอง
ผมบอกเลยว่าฉากน่ากลัวอุลตร้าแมนที่เราจัดมาเนี่ยทำให้เรารู้เลยว่าอุลตร้าแมนแม่งน่ากลัวอย่างกับผีเลย
จริงฮะ
แกเป็นใครเนี่ยแต่เขาเปิดแว่นมาเฮ้ยเอาแผ่นแป้งปิดตาทำไมอ่ะ
ฉากผีลอยมาฉากผีฆ่าคนเพราะว่าผีแต่ละตัวเนี่ยหน้าตาก็คือคนธรรมดานี่แหละแล้วมาแต่งหน้าแล้วในยุคโชวะเนี่ยบรรยากาศมันหลอนบ้านเมืองเก่าๆเนี่ยแล้วก็โทนสีเนี่ยให้เห็นเลยว่าแม่ง
โอ้โห เออครับ ใช่
dark ขนาดไหน
มันน่ากลัวจริงๆนะที่เรามาเนี่ย
และเป็นสิ่งดับแรกเลยนะที่ทุกคนพูดถึงเลยว่าอุ้ยพี่ผมไม่อยากดูเลยคลิปนี้แม่งน่ากลัวเกินอย่าเอาคลิปนี้มาได้ไหมเพราะสัตว์ประหลาดแต่ละตัวเนี่ยมันน่ากลัวแล้วอย่างคนไปร้านดอกไม้เนี่ยเราก็แอะ
เออครับ แน่นอนนะ เออ โอ้โห เออยังไงโอ้โห
ตายไอ้เหี้ยไม่รู้ตายได้ยังไง
เออ ใช่ฮะ เขาอยากจะทำให้มันเป็นคดีไงแล้วก็ตามสืบว่าเรื่องจริงเนี่ยมันเกิดขึ้นยังไงกันแน่
เหมือนเซวานี่ก็ตายเยอะนะ
เซเว่นไหนเซวานที่อะไรล่ะ
อ๋อ
มันรู้สึกมีเสียงผิดปกติแล้วเขากำลังกดโทรศัพท์ไง
ไปหาคุณเกณฑ์ละ เฮ้ยถ่ายรูปแล้วค้างชื่อ
เกณฑ์คุยกับ sideline หรือเปล่า
อันดับที่5ครับ10อันดับบทพูด KAMENRIDER สุดเถื่อนโคตรฮา
ผมบอกเลยว่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะที่มีการจัดอันดับบทพูดเลยนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่รู้จะทำอะไรดีแล้วก็เลยจัดเกี่ยวกับการพูดของโฟฟันไปแล้วกันและการพูดของโฟฟันเนี่ยมันฮามากแล้วมันฮาหลายคลิปมาก
ใช่ครับผม อืม ครับผม ใช่ โอ้โห
โดยเฉพาะคุณหมอเนี่ยพูดฮาอยู่คนเดียว
เราอวยตัวเองหรือเปล่า
ไม่ผมเนี่ยเป็นคนส่งมุกหลายคนบอกว่าคุณแจ๊ดเนี่ยฮาไม่ใช่
อ๋อนะฮะ เออยังไงครับ
ผมเนี่ยคอยส่งมุกและคุณแจ๊ดเนี่ยไม่รู้ปล่อยมุกส้นตีนอะไรมาผมฮาหมด
ครับผม อ๋อ
คนดูก็อุปทานตามผมก็เลยฮาตาม
อ๋อนะฮะ
และคลิปนี้ก็เช่นกัน
ยังไงครับ เราจะมองเลยครับ
ซูมมากล้องซูมมาทุกคนทีมงานไฟแสงพร้อมนะดูปากนี่เคซุกิ หนังหมาหนังหมาซื้อเสื้อกูด้วยแล้วเขาเดินจากไปเลยไม่น่าเชื่อมันเถื่อนมาก
ครับผม
ด่ากาดไปหมดเลยโคน้อยก็ด่าทุกคนแม่งด่าเก่งหมดปากแซบหมด
ใช่ฮะ แต่คนเขาจำฉากในอิโนอิกับคิบะติดตะข่ายดิคุณมอส
อิโนเอะกรรมกร
พอ
เอาตะข่ายอ่อยกูหน่อย
นายก็เป็นมนุษย์
ไม่ ฉันไม่ใช่ อินุเอะกรรมกร อินุเอะ แล้วเขาก็บ้าแล้วก็ตาย
อ๋อที่อินุยเนี่ยเขาหนีจากคิบะเนี่ยเพราะเขารำคาญ
แล้วอีกอย่างหนึ่งในคิบาเนี่ยมันโง่ด้วยไงมันเอาตะข่ายออกมาไม่ได้
เออใช่
กว่าเขาจะออกมาได้เนี่ยชั่วโมงหนึ่งเขาต้องคุยหา
เออ โอ้ ข้างๆก็ได้เดินอ้อมก็ได้
ทำไมถึงว่าไม่วิ่งตามไปเลยเขาต้องมาเกาะตะข่ายไว้ก่อน
เออ ใช่ วิ่งตามเดี๋ยวมันตามทัน อันดับที่4ครับ10อันดับเด็กเส้นประจำปี 2023 นั่นเอง
ผมบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นเด็กเส้น 2023 แล้วก็มีคนส่งมาทั้งหมด
ใช่
10,000 บาทถือว่าเยอะมากๆเลยคุณแจ็คฮะ
โอ้โห ใช่เรายังจำชื่อคุณ GMA Project ได้อยู่เลย
แล้วเขาส่ง10,000 บาทไม่พอนะแล้วก็ส่งมาอีกรอบนึงอีก 10,000 บาทอีกโอ้โหน่ารักมากน้ำตาไหลพากๆเลยอันนี้คือชอบมาก
เออ ใช่โอ้โห หลังจากนั้นเขาหายเงียบไปเลย
แล้วคลิปนี้เราจัดเต็มมากทั้งมีหน้าเราด้วยแล้วก็บทพูดเนี่ยผมบอกเลยว่าฮาทุกอันดับแน่นอนไม่ว่าจะเป็นตัวของเกรโกรนอย่างนี้
เออ ใช่ครับ ใช่ครับ เออใช่
กูไม่ใช่เดน่ามึงหาผิดคนแล้ว
มึงแหละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มึงอะไรหน้า
คลิปบ่าอย่างนี้เล่นแบบจัดเต็มแหกปากแบบจัดเต็มทุกอย่างจัดเต็มหมดทำไมนายถึงไม่ฆ่าฉันซะ
โอ้โห ใช่ เดี๋ยวก็โดนราชันฆ่ากู spoil ให้นะ
ไม่
กูไปแล้วไอ้เหี้ยมึงตามกูมา
กูไม่ตายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยตะไคร่มึงเอาตะไคร่เอาให้กูด้วย ไอ้เหี้ย มึงไปไหน
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นแล้วก็เสียงคุณมอสที่โอ้โหเนียนมากผมต้องเอาเงิน
แน่นอน
10,000 บาทของคุณจีเมโปรเจกต์ไปซื้อใหม่มาใหม่อ่ะ
โอ้โห
เพื่อทำการพากย์คลิปนี้โดยเฉพาะคุณเนี่ยโคตรเท่เนี่ย
โคตรเท่เหี้ยอะไรเมื่อกี้มึงถ่าย
เดี๋ยวผมฝากไปถ่ายใต้กระโปรงด้วย
ใต้โปงอะไรมึงเอามาดูดิมึงถ่ายเหี้ยอะไรมาลองดูดิเอามาดูดิ
เอ้ยดูเหี้ยอะไรของกูไอ้สัตว์
เฮ้ย มึงเอามาก่อนไอ้เหี้ยนั่นเข้าไปละ เฮ้ยจิ๊บ
เอ้ย
KAMENRIDER ได้
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาโดนไฟฟ้าช็อตตายไอ้สัตว์ร้องหนักเหลือเกิน
เฮ้ย อันดับที่3ครับ10อันดับบทพูดอุลตร้าแมนสุดฮานั่นนี่คุณมอส
ผมบอกเลยว่าบทพูดอุลตร้าแมนสุดฮาเนี่ยก็คล้ายๆกับบทพูดคาเมนไรเดอร์สุดเถื่อนแหละ
ใช่
รอบนี้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับความฮาหลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวของโมโรโมชิดันที่คุยกับแอนนา
ดัน
โอ้โหอีเวนี่มาอีกแล้ว
คุณจะไปไหนคุณจะทำอะไรเนี่ยบอกฉันก็ได้ดันคุณต้องไปรักษาตัวก่อนนะดันนะ
ฟังได้นะ ฟังนะคนดูเขารำคาญแล้วอันดับนี้มึงกับกูพูดกันหลายรอบแล้วกูเป็นอุลตร้าเซเว่นเข้าใจไหม
หยุดพูดก่อนดันหยุดพูดก่อน
หยุดพูดอะไรคนดูเขารำคาญแล้ว
ครับ
โกเนี่ยคุยกับเมียแล้วตบหน้าเมียด้วยนะแล้วบอกว่าเขาเนี่ยมีเมียน้อยแล้วมันหนักหัวใคร
ใช่ โอ้โห
มึงใช่ไหมฮะมึงใช่ไหมมึงไปตบเมียน้อยกูใช่ไหมกูบอกแล้วไงอะกูรักเท่ากันหมด
ไอ้โกแม่งมีชู้
มาสกิเคโกในจากที่เขาเนี่ยบึกบึนนะเขามาหาว่ะ
ยังไงฮะ ว่ะ
เขาบอกว่าเขารอโอกาสนี้มานานแล้วมึงเป็นแสงได้ยังไงไอสัตว์ซีโอนอสเฮียอะไรนั่นน่ะไม่ใช่ต้องกูเป็นยังไงล่ะไดโก้
เอ้ยนายเป็นใครเนี่ย
พลังแห่งแสงเนี่ยมันดีใช่ไหมเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
แกเป็นแสงได้ยังไงฮะ ฉันพยายามแทบตายกว่าฉันจะได้อยู่จุดนี้ได้เขาอุตส่าห์มาโชว์ซิกแพคคุณแจ๊ด
โอ้กล้ามแน่นมาก
และเขาเนี่ยตายมีประโยชน์กว่าซีโร่นอตอีกแต่นี่เนี่ยตอนจบเนี่ยเขาเนี่ยไปช่วยทุกคนฉายแสงใส่ทีก้า
เขาเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มแสงให้กับทีก้านะ
แต่ก็ทำไม่สำเร็จไอ้สัตว์ตายฟรีเฮีย ต้องให้เด็กๆมาช่วย ตอนจบเขามาเขาไม่ตายตายเฮียอะไร
ทาโร่มันช่วยอะไรเราไม่ได้จริงๆพี่โกโตโร่ ห่วยแตก
ใช่มันห่วยแตกมาก
โดยเฉพาะพี่ก็ห่วยแตกเหมือนกันแหละ
แต่ว่าหนูท่องศีลห้าให้พี่ฟังหน่อย
ศีลห้าเหี้ยอะไร กูนับถือศีล10อันดับที่2ครับ10อันดับฉากตายอุลตร้าแมนนั่นเอง
ผมบอกเลยว่าอันดับ2เนี่ยเป็นอะไรที่ชื่นชอบมากและนี่เป็นครั้งแรกที่ทำให้ทุกคนนั้นรู้จัก
ครับ
4offun
คลิปนี้มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเป็นคลิปที่ฉลอง 20,000 sub ของ 4offun ในตอนนั้นด้วย
ตอนนั้นเนี่ย20,000 sub แรกเนี่ยน่าจะได้มาจากซิมดับมาสไรเดอร์ที่โหดร้าย
ครับผม
แต่ว่าอันนี้เนี่ยขึ้นทะยานหลักแสนเลยนะ
ครับผม
เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ทำให้ทุกคนนั้นเห็นถึงความตายของอุลตร้าแมนอย่างแท้จริงเพราะว่าหลายคนก็สงสัยว่าพี่อุลตร้าแมนมาตายยังไงวะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยมันยังเข้าไม่ค่อยถึงทุกคนหรอกก็เลยยังไม่รู้ว่าอุลตร้าแมนมันตายฉากไหนบ้างเราก็เลยมาหาเลยว่าเฮ้ยยุคโชวะนี่มันก็ตายเยอะเหมือนกันนะอย่างทาโร่ก็เคยตายแจ็คก็เคยตายทีก้าก็เคยตายตายกันหลายคนเหลือเกิน
แน่นอนฮะ
ทำให้เรารู้เลยว่าเฮ้ยอุลตร้าแมนนั้นก็ตายได้เหมือนกัน
แล้วก็สนุกสนานในการนำเสนอของคลิป 4offun ด้วย
จริงเปล่า
จริง
เห็นคุณมอสพูดตามแต่คุณแจ๊ดไอ้เหี้ย
หัวเราะของจริง
โดนสัตว์ประหลาดนกนะฮะ
ครับผมโดนเผา
โดนเผาแล้วก็
แทนที่จะมาแก้แค้นกลับหนีตายนะ
หนีตายแล้วก็ ก็เรียกเผากันไป
ก็พิงเผากันไปก็ตายหากันไป
มันช่วงแรกอย่างนี้แหละ
โอเค
และนี่นะคลิปนี้นะเป็นคลิป1 ล้านแรกของช่องเราเลยนะ
แต่ล่าสุดเนี่ยอุลตร้าแมนอ้วนเนี่ยของอะไรเหี้ย
ใช่ฮะเพราะว่าภาพหน้าปกไง เจ้าแม่อ้วนพอเหมือนมีน้ำไปตามตัวก็ไม่รู้ clickbait สุด
ๆอ่ะอันดับหนึ่งครับเราลุ้นกันว่าจะเป็นฉากไหนมาจากสิบอันดับคลิปอะไรก็คือ
10 อันดับฉากตายพิสดารสุดแปลกในโลกไรเดอร์นั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่าสิบอันดับฉากตายของโลกไรเดอร์เนี่ยที่ไม่ธรรมดามาก
ครับยังไง
เริ่มต้นจากฉากตายนี่เลย
อะไรฮะ
ของไรอากับไกเนี่ยที่ทำการฆ่าซิเซอร์
ครับ
ซึ่งซิเซอร์เนี่ยตัวประกอบมากไอสัตว์ในซีรีส์ก็ตัวประกอบมาในภาคไรเดอร์ไทม์ก็ตัวประกอบ
แน่นอน
โดนเอามีดสเต็กนะที่เขาหั่นนะมาแทงอ่ะพอมาแทงเสร็จเลือดมันติดมีดไงเอามาหั่นต่อโหดร้ายมาก
ใช่ฮะ
แล้วก็ฉากตายที่ทุกคนนั้นพูดถึงกันมากที่สุดก็คือฉากตายของโคนอส
ครับผม
แล้วตอนนั้นเนี่ยโคนอสเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะที่เขาเด้าพื้นนะตอนแรกเนี่ยเราจะไม่ค่อยพูดถึงการเด้าพื้นของเขาสักเท่าไหร่
เพราะอันนี้เนี่ยผมไม่รู้คุณมอสไปทำอะไรถึงไป reverse shot นั้นขึ้นมา
เพราะว่าตอนนั้นมันลากนานไงผมก็เลยให้มันเด้าขึ้นเด้าลงแล้วกันแต่ว่าทุกคนถูกใจมากเฮ้ยบอกเฮ้ยพี่ไม่โคนอสแม่งเด้าพื้นว่ะแม่งฮาว่ะที่ผมทำฉากเด้าพื้นเยอะนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหลายฉาก แต่ว่าทุกคนไม่ค่อยจำเท่าไหร่จำแต่ว่าโคนอสถ้าเกิดว่าดาวพื้นต้องโคนอสเท่านั้น
ครับ เออ
เราก็เลยจัดโคนอสมาหลายครั้งเลยจนเป็นเด็กเส้นของโฟฟันณปัจจุบันนี้เลยไอ้ต่อพวกกลุ่มคุณหมอและเขาเนี่ยกำลังจะตายแล้วแต่ว่าเขาเนี่ยจะมาตายแบบหมาข้างถนนแบบนี้ไม่ได้แล้วคุณแจ๊คครับ
ใช่ มันเสียเกียรติคุณมอส
เขาเลยหยิบกาแชทขึ้นมาเพื่อจะปลิดชีพตัวเองและเขาก็บ่นทุกคนเลยว่าพวกมึงเนี่ยทำอะไรกูไม่ได้หรอกกฎหมายทำอะไรกูไม่ได้หรอกคุณพ่อยอมเถอะคุณพ่อไม่ฉันจะอยู่ต่อ
เออ อยู่อะไรอ่ะ
ฉันจะยื้อไปเรื่อยๆเมื่อปืนมายิงกูวะมึงยืนทำควยอะไร
หยิบ ก็มึงหยิบกาชัดขึ้นมาแล้วน่ะเอาเลยดิ
ต้องตายนะ
เอาเลย
และเขาก็จิ้มแล้วแต่ว่า
ยังไง
ยังก่อนเขาทำใจไม่ได้เฮ้ยความตายนะเว้ยเฮ้ยกูเพิ่งออกจากคุกมามึงไม่ปล่อยให้โอกาสให้กูทำความดีบ้างหรือไงอ่ะ
แต่ยังไงคุณมันก็ชั่วช้าคุณต้องตาย
เอานะ
ต้องตายแล้ว
มึงรอดูความตายนะเฮ้ยมึงไม่มาห้ามวะ
เออ เฮ้ยคนชั่วต้องตาย
ไปเรียกตำรวจมา
ยื้อนานเหลือเกิน
ยืนนานแล้วไม่มีใครช่วยเขาเลยเอาการใช้ได้จิ้มเตะให้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ10อันดับซ้อน10อันดับที่
ตายไปเลย
ครับ
ประทับใจแล้วกันอ่ะภัคพลขอมา
ครับผม ครับผมไม่รู้ว่าจะถูกใจคุณภัคพลหรือว่าถูกใจทุกคนหรือเปล่านะแต่ว่าสิมดับของเราเนี่ยมันเยอะจริงๆแล้วก็มันฮาหลายอย่างจริงผมไม่ได้นับตามยอดวิวนะแต่ตามที่เราชอบจริงๆแล้วกัน
เอาที่เราประทับใจละกัน
ครับผมถ้าเกิดทุกคนชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
นะครับ
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
ครับ
ถ้าไม่ชอบเนี่ยทำยังไง
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปแล้วกดด่าคุณแจ๊คกันไปว่าโถคุณแจ๊ค
อะไร
มึงเป็นส้นตีนอะไร
มีแต่คุณมอสเนี่ยพูดหาเหวเลยไม่รู้ถ้าเกิดใครคิดถึงซิมดับตามไปดูกันเยอะๆด้วยนะ
ครับ
ยังมีฝ่ายช่องทางนึงก็คือ Movie Doc
ครับ
Movie Doc เรานะก็มีระบบสมัครสมาชิกเดือนละ50 บาทต่อเดือนเท่านั้นจะได้ Discord เพิ่มเติมนะฮะหรือว่าจะรอดูไลฟ์สดในช่อง Movie Doc ก็ได้นะแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่อะไร
เฟซบุ๊กแฟนเพจโฟฟันคลับของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขาวะฮะมึงเขารอได้ยังไงเป็นปีเลยสัตว์
ผมดูแต่โพสต์ของเราดีกว่าทำให้มันเปิดการมองเห็นของเพจคลิปดีๆทั้งนั้น
โอเค
อย่าลืมช่วยกันสนับสนุนแล้วกันนะเอาวันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ